เปา เปาเปารู้จักผีไหม
ผีครับ
ผีอะรู้จักผีไหม
รู้จักครับแต่ครับอะไรไม่รู้กันนะ
รู้ครับ
รู้หรือไม่รู้
รู้
รู้เหรอมันเป็นแบบไหนอะผีอะ
ผีตาแดง
ผีตาแดง ไอ้ที่ แล้วที่ลุงทำตาวันนั้นนะใช่ป่ะ เหรอแล้วจำได้ไหม
ครับ
จำได้ครับ
กลัวป่ะ กลัวไหม
กลัวครับ
กลัว แล้วแล้วอยากเจออีกไหม ฮะ อยากเจอเปล่า
เจอครับ
อยากเจอเหรองั้นลุงทำเลยนะ
สนใจที่ไหนแล้วพูดไปเรื่อย ผมที่วิ่งพลาดนะ
เอามาคนนี้ดีกว่า แล้วหนูทำไมไม่กินนะให้ไปแล้วอะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานแล้วลุงมองเขิน
เนี่ยเนี่ยเอากินดิเอาเร็วเนี่ยเนี่ย กินเลยเร็ว อ่ะกินนะ
เขินเขินจะอมมือกันมัน
เขินเหรอเอ้ยรู้
โอ้ยนั่งดีๆสิคะไม่ต้องเขินขนาดนั้น
ไซส์เหรอเอ็กไซส์เหรอ
เอาละไปแล้วเขินไปแล้ว
แย่งเด็กคนนี้กินดีกว่าวะมา ลุงขอทั้งชามเลยแล้วกันเนาะ
ยัง
ขอ ขอทั้งชามนะ
ยัง
ไปละ ลุงไปแล้วนะ
ลุงยังไม่ไป
อ่าเนี่ยลุงไม่ไปก็จะลุงก็จะกินเนี่ย ขอปืนแล้วกัน ลูกเกดไม่ได้ขอปืนนะ
ไม่ให้ของคุณ
ขอขอยืมปืนหน่อยเร็ว มาขอยืมปืนหน่อยเป็นนักเลงเร็วมา ขอปืนหน่อย
ขอเปล่า
ขอยืมแป๊บเดียว
ตีขอเปล่า
ขอยืมแป๊บเดียว ไม่ให้เว้ย ให้ลูกเกดแทน อ้าวหนูกินแล้วเหรอ
เออทักมาอีกเดี๋ยวไม่ได้กินอีกเดี๋ยวเรียบร้อย ไปทักมันนี่กว่าจะกว่าจะตัดสินใจได้แล้วเนี่ย
ตกลงตกลงจะกินหรือไม่กินเนี่ยไม่กินอีกแล้วอายอีกแล้วโอ้ย
ไปแล้วหนีแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ไปสมมติสองนิ้วส้นเลย
จะอมนิ้วหรือว่าจะดูดจะกินลูกลูกเกดเอาเอาเอาเลือกสักอย่าง
มันเขินไหม กินแล้ว กินแล้ว
กินเลยอร่อยอร่อยเนาะ อร่อย
อร่อยมากเลย
อื
ฮะ
ม
อร่อยมากเลย
เหรอครับโห แล้วมีสายพาดหัวด้วย
มันเป็นลัมโบ้ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนปืนให้ชาติลุงชาติดูสิปืนอยู่ไหนปืนอ่ะปืนประจำกายอยู่ไหน
อืม เนี่ยถืออยู่เนี่ย
ที่ที่นั่น
ถืออยู่
มันชอบถือแล้ววิ่ง เป็นลัมโบ้
แลมโบ้เหรอ
อันนี้ชื่อพี่อาดา
น้ำหนักเยอะไปหน่อยนะแลมโบ้เนี่ย ฮะ
กำท้องมันมัดไม่เห็นเหรอ
เออ เป็นมัดหรือเป็นชั้นหน่อยเดี๋ยวดิ
กินเยอะไปหน่อย
อันนี้ชื่อพี่ยายา
อืม เรียบร้อยไปแล้วลูกเกดหนึ่งลูก
เผลอไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
อืม โอเค เอาเอาเอาคายทำไมอ่ะอ่ะกินเข้าไปดิเออ
อย่าอิงลูกจะล้มจะล้ม
เนี่ยยิ้มได้เว้ยเออเพิ่งจะเห็นยิ้มเนี่ย
เริ่มคุ้นแล้วไงเริ่มคุ้นแล้วไง อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะโดนกาแฟชาตก